ค่ะนี่นะคะคือใบงานแบบเสริมประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ เด็กคะพูดตามคุณครูเลยนะคะ แบบเสริมประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะให้เด็กๆเขียนชื่อของตนเองชื่อนามสกุลชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่นะคะ สัญลักษณ์ของเด็กๆก็จะมีให้เด็กอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมของตนเองแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะตรงคำสั่งนะคะคุณครู จะพูดให้เด็กๆฟังนะคะการปรุงอาหาร ขีดถูกต้อง ลงในสี่เหลี่ยมตามประเภทอาหาร และคัดคำตามรอยปะ พร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆคะตรงคำสั่งก็บอกว่าขีดถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ คือสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมของเราจะมีด้วยกันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะมีทั้งหมด สี่ช่องนะคะค่ะเด็กๆคะมาดูตรงช่องที่หนึ่งนะคะว่าช่องที่หนึ่งเป็นอาหารประเภทอะไรนะคะค่ะรูปภาพตัวนี้คือรูปภาพอะไรคะ ไข่นะคะไข่ ไข่ควรจะทอดนึ่งต้มผัดไข่สามารถทำอะไรได้บ้างคะเด็กๆ ไข่เป็นรูปยังไงดี ไข่ต้มนะคะค่ะเราก็ขีดถูกต้อง คำว่า ต้มตรงนี้เลยนะคะขีดถูกต้องลงไปเลยค่ะต่อไปนะคะมาคัดคำตามรอยปะ พร้อมคุณครูเลยนะคะ เริ่มคัดจากหัวขึ้นก่อนนะคะหัวกลมๆ ไม้มาลาย หัวไข่ ไม้เอก ตัวเต่า มอม้า ไม้โท ค่ะอ่าน อ่านว่าไข่ต้มนะคะค่ะ ต่อไปนะคะช่องที่สองช่องสี่เหลี่ยมที่สองนะคะ ค่ะนี่คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆข้าวต้มมัดนะคะเด็กๆคิดว่า จากอาหารที่ยังดิบๆอยู่ เราจะต้องไปอะไรคะ เด็กๆเห็นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหมคะ มีทอด นึ่ง ต้ม ผัด ข้าวต้มจะต้องอะไรคะเด็กๆ ต้มนะคะ ขีดถูกต้องลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ คะตามรอยเส้นประพร้อมครูเลย ขอไข่ สระอา วอแหวน ไม้โท ต่อไปนะคะ ตอเต่า มอม้า ไม้โท มอม้า ดอเด็ก ไม้หันอากาศ อ่านว่าข้าวต้มมัดนะคะ อ่านนะคะ นี่คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆ ปลาทูนะคะ ปลาทูมีสามตัว ปลาทูควรจะนำไปทำอาหารประเภทไหนคะ ทอด นึ่ง ต้ม ผัด ทอดนะคะ ขีดถูกต้องลงไปเลยค่ะ นะคะ ตามรอยเส้นปะพร้อมครูเลยนะคะ ปอปลา ลอลิง สระอา ทอทหาร สระอู ทอทหาร ออ่าง ดอเด็ก อ่านว่าปลาทูทอดนะคะ ต่อไปนะคะ ช่องสี่เหลี่ยม ช่องที่สี่นะคะ อันนี้รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรคะ ค่ะ มีกุ้งด้วย แล้วก็มีผักด้วย ค่ะ ผัดผักนะคะ ผัดผักควรทำ ควรจะนำไปทำประเภทอะไรคะเด็กๆ ทอด นึ่ง ต้ม ผัด ผัดนะคะ ขีดถูกต้องลงไปเลย ค่ะ ค่ะ ตามรอยเส้นปะนะคะ ผอผึ้ง ไม้หันอากาศ ดอเด็ก ผอผึ้ง ไม้หันอากาศ กอไก่ รอเรือ วอแหวน มอม้า มอม้า สระอิ ตอเต่า รอเรือ ค่ะ อ่านว่าผัดผักรวมมิตรนะคะ เด็กเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาระบายสีนะคะ หยิบสีขึ้นมา เด็กๆคะมาระบายสีไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะของคุณครูนะคะ ระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงามกว่าของคุณครูเลยนะคะ จะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไข่ต้ม ข้าวต้มมัด ปลาทูทอด ผัดผักรวมมิตรค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ ขอจบกิจกรรม ใบงานแบบเสริมประสบการณ์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้เด็กๆคะอย่าลืมนะคะ ส่งผลงานให้คุณครูจ๋าดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย